สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ้าสวัสดีปีใหม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขออวยพรให้พี่น้องสุผู้สุคนมีสุขภาพที่แข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเฮ็ดอีหยังก็ขอให้สมปรารถนากันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้าเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันที่เช่นเคยเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า ซึ่งก็ได้แก่แนวทางของซองแดงต่อด้วยแนวทางของหนุ่มเหนือตกท้ายโดยรัฐบาลไทยเจ้ฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางกันเด้อพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของซองแดงกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้สั่งวิ่งไปที่หลักเก้าจ้ะสั่งวิ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อชุดสามตัวที่ให้ก็คือสี่เก้าสอง สี่เก้าเจ็ดต่อด้วยชุดสองตัวให้ไปที่เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด สี่สองและสี่เจ็ดจ้ะสี่เก้าสอง สี่เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด สี่สองและสี่เจ็ดจ้ะวิ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยซองแดงจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็ได้จ้ะแนวทางชุดต่อไปก็คือแนวทางของ หนุ่มเหนือเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหนุ่มเหนือเพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่สามกับสี่จ้ะวิ่งรูดสามกับสี่ชุดสองตัวที่ให้ก็คือสามศูนย์ สามสอง สามแปด สี่ศูนย์ สี่สองและสี่แปดจ้ะเน้นให้ไปที่สามศูนย์กับสี่สองนะพี่น้องเด้อขีดเส้นใต้สีแดงสามศูนย์และสี่สองฟันให้ไปที่สี่สองจ้ะชุดสองตัวสี่สามศูนย์ ศูนย์สี่สองและสองสี่แปดจ้ะสี่สามศูนย์ ศูนย์สี่สองและสองสี่แปดฟันสี่สองเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของหนุ่มเหนือจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้าแนวทางคนดังของเฮาเนาะจ้านั่นก็คือเจ้ฟองเบียร์นั่นเองเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลักสี่จ้ะซึ่งก็ได้แก่สี่เก้า สี่หก สี่หนึ่ง เม็ดเดียวให้ไปที่สี่ห้า สามตัวเม็ดเดียวศูนย์สี่ห้าต่อด้วยสามสี่หกและเก้าสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยชุดเต็มของเจฟองเบียร์นะจ๊ะเห็นแล้วมักเห็นแล้วชอบก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆต้อนรับ ปีใหม่ของเฮาเนาะจ้ะโชคดีปีใหม่หนึ่งสองมกราคมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า